An enemy
Is unpunished.
Rally! You have defeated an enemy! Double kill! Attack! An ally has been defeated.
Of the Falcon.
Onslaught!
No one trespasses unpunished.
Bloodbath! Bloodbath! You have defeated... Dominating!
Your scalp is mine!
Dominating! You have defeated an enemy! Shut down!
ในส่วนของ rune ก็จะเป็น Onslaught สิบ เม็ด สปิริต สิบ เม็ด แล้วก็ Dragon Claw สิบ เม็ด ใช้เซตนี้นะครับ ไอเทมผมก็ออกประมาณนี้ครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มากับ Elsu นะ คือ Elsu อ่ะผมเนี่ยผมเคยอัดแล้วก็ลงมาแล้วคลิปหนึ่งนะ แต่คลิปนั้นแพ้ผมก็เลยอัดแล้วก็มาลงลงใหม่นะ ก็เกมเนี้ยคือเกมขึ้นคอนนะ ตอนนี้คอมหนึ่งห้าดาวนะถ้าชนะเกมเนี้ยก็ขึ้นคอมนะ ตูม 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 มันยิงแรงนะครับตัวเนี้ย คือถึงจะแบบมันอาจจะยิงช้าแต่แบบตัวมันยิงแรงนะ แต่ถ้าเราเราซูมโดนอะยิ่ง damage ยิ่งทวีคูณเลยนะ
No one trespasses unpunished.
พยายามซูมซูมให้โดนนะครับ จะเป็นตัวแล้วก็ได้ตัวแท้งตัวตัว roam ตัว carry หรือตัว mage ขอให้ซูมให้โดนก็พอนะครับ ทำให้แบบเขาแหยงอ่ะ เขาไม่กล้าเข้าอ่ะ เออ ผมก็เก็บสองไปนะ ตัวมันมี damage นะครับ มันไม่ใช่แบบเป็น carry ขยะอย่างที่ใครหลายๆคนพูดนะ คือตัวเนี้ย ผมเอาไป solo rank คอน ขึ้นคอนมา น่าจะสี่ season แล้วมั้งครับ ตัวเนี้ยนะ แต่ไม่ใช่ ไอ ดี นี้นะ ผมก็เซียนประมาณหนึ่งอะตัวเนี้ย คือตัวเนี้ย ตัวอย่างที่ผมชอบที่สุดเลยนะ คือ skill ซูมนะ เวลาแบบมัน late game อะแล้วเรายิงซูมมันทีนึงเนี่ย คือแบบ มันมีความรู้สึกแบบ สะใจอะครับ สะใจมากอะ คือยิงแบบโอ้ยหลังแอนอะขึ้นหลอดอะไรประมาณเนี้ยครับ ผมก็เลยชอบนะ ถามว่ามันยืนยากไหม ผมมองว่าเป็น carry ที่ยืนยากที่สุดแล้วนะ มีปิ้ว มี ปิ้ว โดนโดน ผมเข้าไปปิดเพื่อนนะ ยิง ต้องรอให้เขาจ่าย skill ไปก่อนนะครับ ถึงผมจะเข้าได้นะ เพราะว่าแบบ มันก็ไม่ดีนะ ที่ผมจะเข้าไปแบบนั้นนะ คือถ้าเป็นในมุมมุมที่ถนัดอ่ะ เออผมจะแบ่งครึ่งกลางเลยนะครับ ซ้ายกับขวานะ ถ้าเป็นมุมด้านขวามือครับ ผมอาจจะยิงโดนแปดเก้าครั้งในสิบครั้งนะ แต่ถ้าในมุมด้านซ้ายผมอาจจะยิงโดนสัก เจ็ดแปดครั้งครับ คือผมไม่ได้แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็มียิงพลาดบ้างครับ แต่ผมจะพยายามจ่าย damage ให้มากที่สุดนะ อันนี้ผมไม่มีเลือดนะ ผมเติมเขาไปก็ทำอะไรไม่ได้นะ ผมกลับบ้านดีกว่านะ เขาพยายามจะจับผมนะ แต่ผมก็รักษาระยะห่างนะ ไม่ให้เขาเข้านะ
Your scalp is mine.
เคลียร์ creep ก่อนนะครับ ตอนนี้สกอร์เราดีมากเลยนะครับ สามศูนย์สองนะ ทีมก็สกอร์ได้เปรียบอยู่ เรื่องป้อมก็ ผมมองว่ายังทรงๆนะ เสียไปแค่ป้อมเดียวเองในช่วงต้นเกมมันก็แบบมันไม่ได้น่าเกลียดนะ เพื่อบวกกันเลนกลางนะ
Looking for the perfect spot.
ก็ตัวเนี้ย วิธีเล่นมันก็แบบซูมให้โดนนะ สิ่งที่รู้คือต้องซูมให้โดน แล้วก็การวาง skill หวานนะ คือพยายามวางในจุดที่แบบ มันสามารถมองเห็นเขานะ แล้วก็แบบแก้ได้ยากนะ ประมาณนี้มั้งครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการการพลิก scope นะ คือการซูมในระยะใกล้นะ คือ ไม่ต้องง้างครับ แล้วก็แบบ พลิกแล้วก็ซูมเลยอะครับ โดน แตกไหม น่าจะแตกนะครับ เฮ้ย เขา เขาจะมาไล่ผม ผมก็ ผมก็ skill ulti หนีนะ คือพยายามรักษาระยะห่างนะครับ ตัวนี้มันขาตายเนอะ ถ้า ulti เราแบบหมดไปแล้ว เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนอะ คือถ้าเขาเข้ามาใกล้เราก็ต้อง reflex เร็วๆนะครับ ulti อะ โดนกิลเดอร์ ulti แบบนี้ไม่น่ารอดครับ เรียบร้อย เฮ้ย จะเอาจริงเหรอ จะเอาจริงเหรอ mage เก็บไปนะ ผมพยายามจ่าย damage ให้มากที่สุดนะ ด้วยความที่มันเป็น carry นะครับ ก็ต้องจ่าย damage ให้เยอะที่สุดนะ คือในช่วง late game เนี่ย มองแบบนี้คือมันยิงป้อมดอก ดอกแล้วเป็นพันนะครับ ไม่ ไม่น้อยเลยเนาะ
And ready.
คือในจังหวะเนี้ย ถึงผมจะวิ่งไปอ่ะ มันก็ไม่ทันอยู่ดี ผมก็เลยจะซูมนะ ซูมหวังหวังลัดเขานั่นแหละครับ ไม่มีอะไรหรอก ผมดูเลือดจาก minimap เขาอยู่ ตู้ม แตก คือถ้าเกิดเกียร์เนี้ยผมไม่ถอยนี่ผมมีโอกาสตายนะครับ เพราะว่าในส่วนของซิลิก้ามันระยะมันใกล้กว่าไกลกว่าผมนะ โอ้ รอดไหม น่าจะรอดแหละครับ ยิงช่วยเพื่อนนะ แต่ผมต้องระวังไอ้เนี่ย เขาเขาปา skill ไปแล้ว ต้องอีกสองดอกนะ อันนี้ไม่ตายนะ ผมเปลี่ยนเป้าแล้ว โอ้โห มันมีเกาะครับ ไม่งั้นแตกนะเมื่อกี้นะ โดนนะ <laughs> คือแบบ <laughs> มันน่ารำคาญนะ คือแบบ โอ้ อะไรนักหนาเนี่ย และ และ damage การซูมแต่ละนัดนี่แบบ มันไม่น้อยนะ แล้วแบบไปเจอคนแม่นๆอย่างเงี้ย คือแบบ <laughs> นี่กูต้องกลับบ้านนี่แล้วเหรอ ประมาณเนี้ย คือแบบ โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย การทำให้ต่อเลือดเขาอะ ถึงจะเป็นตัวแท้งหรือตัวอะไรก็ตามอะ มันทำให้เขาเล่นยากนะครับ ถึงจะแบบโดนนิดโดนหน่อยอะ มันก็เล่นยากขึ้นนะ น่ะ โดนอีก ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ เขาจับผม ไม่น่าตายมั้งครับ แครี่เขามาไม่ทันนะ ซิลิก้าซิลิก้าซิลิก้า จะแตก
Scalp is mine.
จะแตกเอา สกอร์เราค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ ห้าศูนย์หก นะ ตอนนี้ทีมผมมองว่าทีมผมอาจจะดูดีกว่าหน่อยนึงนะ แล้วก็ในเรื่องของฮีโร่ผมมองว่าพอๆกันนะ เพื่อนบวกไปเนี่ย ซูมไปก่อนนะครับ ซูมดูระยะนะ โดน อย่างไงก็โดน โดนอะไรก็ได้ unique สักอย่าง ตูมเข้าไป จะแตกเอาแล้วน่ะ เตียลำ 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 แตก ซูม ตูม จะตายเอา โอ้ย ผมตายแล้ว ผมมองว่าคุ้มค่านะ วอลนี้ก็เสียไปแค่เขาตายไปสี่ตัว ผมตายไปสองตัวนะ ผมมองว่าคุ้มค่านะ แต่ก็ไม่มากหรอกครับ เพราะว่าเรารวยกว่านะ แต่ผมโดน shutdown อะดิ ผมอด legendary เลย หกหนึ่งแปดนะ สกอร์ โดนไหม คิดว่าโดนไหม คิดว่าโดนไหม <laughs> แหม มันจะ มันจะมาไล่ผม มันไล่ไม่จนครับ น่ะ โดนไหมล่ะ โอ้ย จะเอากับพี่เหรอหนู ฮะ จะเอากับพี่เหรอหนู กลัวตาย กลัว กลัวตายไม่กล้าเข้า เลือดมันเหลือน้อยครับ ถ้าจังหวะไหนผมเดินเข้าไปตีได้ผมก็พยายามจะเดินเข้าไปตีนะ เพราะว่าช่วง late game อะผมมองว่า damage จากการตีธรรมดามันแรงกว่าการซูมนะ ตี creep แป๊บเดียวเลือดก็เยอะแล้วครับ เฮ้ย จะมาเหรอ จะมาเหรอหนู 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 หนูจะฆ่าพี่เหรอหนู ฮะ หนูจะฆ่าพี่เหรอหนู หนูตายเองดิ หนูตายเองสิหนู คือในส่วนของเซเนียลอ่ะ มันไม่มี damage นะครับ แล้วมันจะมาเข้าแบบผมแบบนั้นน่ะ ซึ่งผมมี skill หนี ulti อ่ะ คือมัน ผมแค่หลบ skill ไอ้เกาะระเบิดของมันน่ะ ผมก็รอดแล้ว การเข้าแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ สำหรับทีมเขาเนี่ย ผมว่าครั้งนี้น่าจะได้บาแลกสักทางอะครับ เป็นไง เป็นไง เอ้ย เอ้ย จะเอาจริงเหรอ จะเอาจริงเหรอ แตกไปเถอะ เอาพี่มันยากนิดนึงนะ จะเอ๋โดนเออซิกแซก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 ไม่ต้องไม่ต้องซิกแซกยังไงก็โดน เอออย่างที่บอกครับ แปดในสิบนะ เออไม่เอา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 ตูมเข้าไปขึ้นหลอดไปดิ คือแบบเขาเขาวิ่งมาหน้าป้อมเคลียร์คีปกลับบ้านต่อกลับเอ้ยกลับบ่อต่อวิ่งหน้าป้อมกลับบ่อวิ่งหน้าป้อมกลับบ่อเฮ้ยอะไร ตูมเข้าไป ตี จะเอาเหรอจะเอาเหรอ ตูมเข้าไป โดนทุกดอก โดนทุกดอก ตีตี ตีป้อมก่อนตีตีเฮ้ยรอดเหรอหนูหนูรอดเหรอหนูรอดเหรอใครบอกให้หนูรอดใครอนุญาตใครอนุญาตให้หนูรอดน่าจะจบไปนะครับเกมนี้นะก็มันพอสมควรนะเกมเนี้ยตัวมันไม่ได้แบบน่าเกลียดขนาดนั้นนะครับมันก็เป็น carry ตัวหนึ่งนะอยากให้เปิดใจมากกว่านะเอลสูมันขึ้นชื่อว่าเป็น carry นะครับตัวมันก็จ่าย damage ได้มากพอสมควรนะครับผมมองว่านะขอบคุณที่ติดตามนะ damage ผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับก็สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะขึ้นคอนพอดีเลยขอบคุณครับ
The tribe.
Amına koyayım, amına koyayım, amına koyduğumun çocuğu, amına.